เฟอร์นิเจอร์ในออฟฟิศที่เคยนั่งสบายๆ วัสดุเครื่องใช้สำนักงาน น้ำยาฆ่าเชื้อและอีกมากท่านผู้ชมครับ อาจจะไม่รู้ว่ามันมีสารก่อมะเร็งแฝงอยู่ 11 ของใช้สำนักงานก่อมะเร็ง 2021 มะเร็งมีอยู่ทุกที่ไม่เว้นแม้แต่ในออฟฟิศ ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่ใช้ของเหล่านี้อยู่เป็นประจำบอกเลยว่าชีวิตคุณกำลังตกอยู่ในความเสี่ยงแล้วสำหรับคลิปนี้ COACH BANK รวบรวมมาแล้วที่คุณน่าจะมีมากที่สุดในออฟฟิศของคุณ 11 อย่างดูคลิปนี้ให้จบนะท่านผู้ชมจะได้มีความรู้แล้วฝากช่วยแชร์ให้กับคนที่คุณห่วงใยด้วยครับสวัสดีครับขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับ COACH BANK ชิระนักวิทยาศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพในช่อง COACH BANK ช่วงวิชาการเข้าใจง่ายแล้ววันนี้เรากำลังคุยกันถึง 11 ของใช้ในออฟฟิศที่อาจก่อมะเร็งให้คุณได้ ข้อที่ 1 กระดาษก๊อปปี้ในออฟฟิศของคุณยังใช้กระดาษก๊อปปี้กระดาษคาร์บอนอยู่หรือเปล่าครับพวกนี้สีน้ำเงินสีเทาๆที่จับแล้วติดมือกระดาษใบเสร็จที่เป็น3สีชมพูสีเหลืองสีฟ้าที่เขียนแล้วติด3ใบเลยอ่ะมันมีสารตะกั่วอยู่ในนั้นในน้ำหมึกนั่นแหละครับแล้วยังจะมีสาร PCBS เป็นส่วนประกอบสารนี้เป็นพิษและก่อมะเร็งได้จริง 1979 ในสหรัฐและในญี่ปุ่นเขามีสั่งห้ามผลิตระงับในการใช้แล้วไม่แน่ใจว่าในเมืองไทยยังผลิตกันอยู่หรือเปล่าและมีการกำชับไม่ให้ใช้กันมากแค่ไหนยังไงท่านผู้ชมก็ระวังด้วยนะครับถ้าเกิดในออฟฟิศคุณยังใช้กระดาษก๊อปปี้กระดาษคาร์บอนกันอยู่เอา COACH BANK แล้วอย่างนี้ใช้อะไรแทนครับเพราะว่าหนูต้องใช้แนะนำนะครับระวังในการใช้เวลาใช้เสร็จเนี่ยท่านผู้ชมใช้ได้นะใช้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปจับอาหารรับประทานอย่าเพิ่งเอาฝรั่งเข้าปากไปจับมะม่วงจิ้มน้ำจิ้มหรือว่าไปจับขนมขบเคี้ยวเข้าปากเป็นอันขาดล้างมือก่อนเลยอย่างน้อย2รอบถึงจะไปกินข้าวได้ครับ 11 ของใช้สำนักงานก่อมะเร็งอย่างที่2ดินน้ำมันดินน้ำมันเป็นอุปกรณ์อเนกประสงค์ที่ออฟฟิศบางแห่งใช้กันเป็นประจำเจ้าดินน้ำมันนี่แหละครับที่เราคุ้นเคยตั้งแต่เด็กแท้ที่จริงแล้วมันมีสารก่อมะเร็งซ่อนอยู่ส่วนประกอบมักจะมาจากดินแห้งผสมน้ำมันเครื่องน้ำมันจาระบีขี้ผึ้งดินสอพองน้ำมันเครื่องเบอร์50พาราฟินแข็งและสีผงต่างๆน้ำมันพวกนี้จะเป็นสารตัวหนึ่งที่อันตรายแล้วก็จะมีสารตัวหนึ่งคือทาเลต
Phthalates, endocrine disrupting chemicals.
So phthalates are a chemical plasticizer.
Endocrine system. These are endocrine disruptors. Phthalates.
Phthalates makes fragrances last longer. They're in a lot of cosmetics. A lot of cosmetic ingredients don't.
ในปี 2018 Food Chemical and Toxicology รายงานว่าสารทะเลทำให้ฮอร์โมนเราแปรปรวนได้เป็น endocrine disruptor ไปรบกวนฮอร์โมนท่านผู้ชม มากจนทำให้ถึงขั้นเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเต้านมได้เลยนะครับ ไม่ใช่แค่นั้น สารตัวนี้ยังจะถูกเชื่อมโยงกับโรคต่างๆ อีกหลายโรคเลยนั่นก็คือโรคตับ โรคแท้งบุตร โรคเป็นหมันในผู้ชาย โรคมะเร็งไทรอยด์โรคพิการในเด็ก แล้วก็โรคปลายประสาท แล้วยิ่งถ้าเกิดไปโดนความร้อนตากแดดนานๆเนี่ยท่านผู้ชมมันก็จะระเหยขึ้นมาสูดดมเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปอดด้วยครับ เอา COACH BANK แล้วอย่างนี้เด็กๆที่เขาเล่นดินน้ำมันไม่เสี่ยงกันหมดเหรอคะทำยังไงดีคะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ น้ำมันจริงๆแล้วมันจะมีหลายเกรด แนะนำให้ลูกหลานของคุณใช้ดินน้ำมันที่เกรดดีขึ้นมาหน่อย ราคาแพงขึ้นมานิดนึง หรือว่าจะเปลี่ยนกิจกรรมเป็นเล่นอย่างอื่นเลย เป็นพับกระดาษสีๆก็จะปลอดภัยมากกว่า ไม่มีสารระเหยน้ำมันพวกนี้ติดแล้วก็ไปหยิบอาหารเข้าปากครับ 11 ของใช้สำนักงานก่อมะเร็งอย่างที่ 3 น้ำยาลบคำผิด น้ำยาลบคำผิดถือเป็นสารระเหย เพราะว่ามีทินเนอร์และสารประกอบอินทรีย์เคมีผสมอยู่เยอะมาก พวกสารโทลูอีน เบนซีน และสไตรีน พวกนี้จะมีกลิ่นพิเศษเฉพาะตัว และระเหยปะปนอยู่ในอากาศได้ง่ายมากเลย เมื่อสูดดมเข้าไปอันนี้แหละครับอันตรายเป็นระยะเวลานานๆ ท่านผู้ชมชาวออฟฟิศอาจจะมีอาการพวกนี้ได้ คือระคายเคืองตา ระคายเคืองผิวหนัง ระบบทางเดินหายใจแห้ง ถ้ายังสูดดมไปเรื่อยๆ สุดท้ายสารเคมีพวกนี้จะทำให้โครโมโซมในเม็ดเลือดของคุณผิดปกติไป จนถึงขั้นเป็นมะเร็งเม็ดเลือดในที่สุดครับ ของใช้สำนักงานก่อมะเร็งอย่างที่ 4 ผลิตภัณฑ์กลุ่มน้ำยาทำความสะอาดเช็ดกระจกล้างห้องน้ำ ฟังไม่ผิดครับผลิตภัณฑ์พวกนี้ตัวดีเลย แม่บ้านที่ออฟฟิศของเราทำความสะอาดออฟฟิศทุกวันทั้งก่อนเรามาแล้วก็หลังจากที่งานเสร็จแล้ว ถ้าเกิดมีเวลาคุณชาวออฟฟิศลองย่องไปดูนะครับว่าออฟฟิศของคุณใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่ได้มาตรฐานและปลอดภัยหรือเปล่า เพราะว่าถ้าไม่ปลอดภัยแล้ว บางชนิดจะมีส่วนผสมของสารเคมีที่ชื่อว่าฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งสารเคมีชนิดนี้ไม่มีสี แต่มีกลิ่นรุนแรงมาก นอกจากเป็นสารก่อมะเร็งแล้ว ท่านผู้ชมได้รับฟอร์มาลดีไฮด์เข้ามามากกว่า 0.1 ppm ทำให้เกิดระคายเคืองตาแสบจมูก และถ้าเกิดได้มากกว่า 100 ppm สามารถทำให้หมดสติหรือเสียชีวิตได้เลยครับ ถ้านึกภาพไม่ออกลองนึกตามง่ายๆนะครับ น้ำยาล้างห้องน้ำตามร้านถูกมากแต่เวลาใช้มีกลิ่นฉุนจนทนไม่ไหวนี่แหละครับ คือสารก่อมะเร็งชั้นดีเลย สารก่อมะเร็งในออฟฟิศคุณอย่างที่ 5 น้ำยาเคลือบต่างๆ คุณผู้ชมอาจจะเอะใจนะว่าในออฟฟิศคุณมันจะมีน้ำยาเคลือบได้ยังไง แต่ละออฟฟิศไม่เหมือนกัน น้ำยาเคลือบที่พูดถึงเนี่ยคือน้ำยาเคลือบหนัง เชื่อว่าออฟฟิศคุณอาจจะมีเก้าอี้หนังโซฟาหนังเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้แหละครับเป็นตัวแพร่สารเคมีชั้นดีเลยไม่ใช่แค่น้ำยาที่เขาเคลือบมาอย่างเดียวยังจะมีสีที่เขาย้อมหนังแล้วก็น้ำยาที่เราเอาไปใช้เคลือบหนังแม่บ้านใช้สูดดมเข้าไปมากๆก็เป็นอันตรายได้ไม่ได้พูดถึงแค่หนังแท้ด้วยนะครับหนังเทียมก็เสี่ยงเหมือนกันเพราะมีสาร PVC เป็นส่วนผสมอยู่มากสารพวกนี้มันจะตกค้างอยู่ในเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆอย่างนั้นใครที่อยู่ในออฟฟิศที่มีโซฟาใหม่เก้าอี้ใหม่อย่าเพิ่งรีบไปเจิมนะครับแนะนำให้ผึ่งลมไว้ก่อนสัก1สัปดาห์ให้อากาศถ่ายเทเพื่อให้สารเคลือบพวกนี้ ระเหยพิษมันออกมามันจะได้ปลอดภัยกับเราครับไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นเพราะว่ามีวิธีการหลีกเลี่ยงให้ท่านผู้ชมด้วยของใช้ในออฟฟิศที่สามารถก่อมะเร็งให้ท่านผู้ชมอย่างที่ 6 สเปรย์ปรับอากาศหลังพักเที่ยงถ้าซื้ออาหารมากันกินในออฟฟิศเนี่ยมันก็ต้องมีสเปรย์ปรับอากาศนิดนึงแบบส้มตำน้ำตกลอยฟุ้งมาอันนี้ก็ไม่เหมาะกับการทำงานแล้วสเปรย์ปรับอากาศพวกนี้ใช้บ่อยๆมันจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าสารตกค้างที่มีอยู่ในนั้นคือทาเลตโพลีไซคลิกและพาราเบนผสมอยู่เยอะซึ่งสารพวกนี้ทั้งหมดสามารถกระตุ้นให้ร่างกายของคุณเกิดโรคมะเร็งในระยะยาวภูมิคุ้มกันตกต่ำได้โดยเฉพาะมะเร็งเต้านมในคุณผู้หญิงครับ 11 ของใช้สำนักงานก่อมะเร็งอย่างที่ 7 เครื่องถ่ายเอกสาร เครื่องถ่ายเอกสารเป็นอุปกรณ์สำนักงานที่สำคัญมากๆแต่รู้ไหมครับว่าเวลาทำงานแล้วโดนความร้อนพวกหมึกพวกเนี้ยโดยเฉพาะแป้นพิมพ์แม่พิมพ์โลหะลูกกลิ้งเคลือบด้วยโลหะแล้วรังสีและอัลตราไวโอเลตที่อยู่ในเครื่องมันทำปฏิกิริยากันทำให้มีสารระเหยจะอธิบายง่ายๆนะครับในหมึกพิมพ์ของเครื่องถ่ายเอกสารจะมีสารคาร์ซิโนเจนผงคาร์บอนและสารอื่นๆผสมอยู่เยอะมากถ้าท่านผู้ชมลองสังเกตดูเวลาเครื่องทำงานเนี่ยมันจะมีกลิ่นฉุนขึ้นมาแปลกๆสารเคมีหลายชนิดเลยนะที่อยู่ในนั้นเนี่ยจะทำปฏิกิริยากันกับแสง UV ทำให้มีสารระเหยออกมาท่านผู้ชมสูดดมอยู่ใกล้ๆนานๆจะมีอาการปวดศีรษะมึนหัวอ่อนเพลียง่วงซึมเรารู้สึกมึนชาไปเลยนะครับบางคนแพ้หนักๆเนี่ยส่งผลให้ร่างกายระยะยาวครับโค้ชคะสรุปมันเป็นเครื่องถ่ายเอกสารหรือว่าเครื่องแพร่สารก่อมะเร็งต้องเลิกใช้ไปเลยไหมคะสำหรับคำถามนี้นะครับจริงๆแล้วถ้าไม่ได้รับในปริมาณมากก็จะไม่เป็นอันตรายท่านผู้ชมสามารถเลี่ยงได้อีกอย่างหนึ่งให้ใช้หน้ากากอนามัยเวลาท่านผู้ชมใช้เครื่องพวกนี้เครื่องถ่ายเอกสารจะป้องกันสารที่ระเหยขึ้นมาได้ไม่มากก็น้อยขอให้เป็นหน้ากากอนามัย N95 นะครับไม่ใช่แค่ที่ พยาบาลใส่ปกติ มันจะได้กรองได้มากขึ้น อะไรเอ่ย ทุกออฟฟิศต้องมีติดกระเป๋า ไม่ต้องคิดนาน COACH BANK เฉลยเลย ก็คือปากกาครับ อะไรนะ COACH BANK อย่าบอกนะว่าปากกาที่เราใช้อยู่มีสารก่อมะเร็งด้วย ของใช้สำนักงานก่อมะเร็งอย่างที่ 8 หมึกในปากกาใช่เลยครับ จริงๆแล้วที่เป็นสารก่อมะเร็งนั้นอยู่ในน้ำหมึกของปากกาครับหมึกปากกาส่วนใหญ่จะมีองค์ประกอบ 3 อย่างนะครับ ก็คือ 1 ตัวทำละลาย โดยมากจะเป็นสารพวกแอลกอฮอล์ LPA เอทิลีนไกลคอลส่วนที่ 2 จะเป็นสารพวกสี อย่างเช่น สีน้ำเงินก็จะเป็นคริสตัลไวโอเลตหรือสีแดงเป็นอีโอซินไวและส่วนที่ 3 จะเป็นกาวเพื่อให้น้ำหมึกเนี่ยติดกับกระดาษได้ ส่วนมากจะเป็นสารโพลิเมอร์อะคริลิก ที่ช่วยให้ติดทนครับ ส่วนปากกาเคมีทั่วไปก็จะใช้โพลิเมอร์ซิลิโคนทำให้เกิดชั้นฟิล์มบางๆขึ้น โดยมีข้อมูลว่าสารในหมึกเนี่ยมีผลต่อระบบส่วนกลางทำให้เกิดการวิตกกังวล สภาวะอ่อนแอซึมเศร้าวิงเวียนปวดหัวได้ ส่งผลกระทบกับการนอนหลับทำให้ภูมิคุ้มกันถูกทำลายจนมีผลต่อการสร้างเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงทำให้เกิดโรคมะเร็งในที่สุดได้เลยครับ COACH BANK คะเราจะรู้ได้ไงว่าปากกาแบบไหนที่ใช้ได้หรือไม่ได้หนูกลัวไปหมดแล้วค่ะ แนะนำให้หาข้อมูลปากกาที่คุณใช้ก่อนซื้อนะ ดูให้ดี ถ้าเกิดปลอดภัยเนี่ยมันจะเขียนว่า non toxic อันนั้นก็ใช้ได้เลย แล้วส่วนมากปากกาที่ มีสารก่อมะเร็งมักจะมีสารไดเมทิลเบนซีนผสมอยู่ ถ้ารู้แบบนี้แล้วเราก็ระวังตัวกันหน่อยนะครับ ของใช้สำนักงาน 11 อย่างที่สามารถก่อมะเร็งให้คุณได้อย่างที่ 9 กาว ทุกออฟฟิศต้องมีกาวอยู่แล้ว แต่ใครจะใช้มากใช้น้อยมันแล้วแต่ตำแหน่งคนที่ใช้กาวทุกๆวันมันไม่ใช่ใช้ไกลๆนะครับ ใช้แล้วเราก็อยู่ใกล้ๆหน้าอย่างเงี้ยนะครับ มันก็สูดเข้าไปเต็มๆเลย COACH BANK ก็เลยมาบอกว่าให้ท่านผู้ชมระวังหน่อย กาวทำให้คุณภูมิคุ้มกันตกได้จริงๆ เรารู้กันอยู่แล้วว่าคนที่ดมกาวภูมิคุ้มกันจะตกต่ำเราจะมีโรคแทรกซ้อนเยอะ ไม่ว่าจะเป็นสารเบนซีน โทลูอีน สไตรีน สารพวกนี้ทำให้คุณเสี่ยงต่อมะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งต่อมน้ำเหลือง และโรคที่เกี่ยวกับเลือดทั้งหลายได้หมดเลยครับ COACH BANK คะอะไรของกาวที่ทำให้เราเป็นมะเร็งได้เหรอคะ แค่ผิวหนังสัมผัสกาวสามารถเป็นมะเร็งได้เลยเหรอ ขอบอกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสการสูดดม ก็ทำให้เกิดโทษได้หมด สารอันตรายในกาวนั้นถ้าท่านผู้ชมสูดดมเข้าไปมากๆ จะก่อให้เกิดอันตรายต่อระบบสมองส่วนกลาง Central Nervous System จะมีอาการเริ่มต้นคือวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้มึนงงซึมสับสนจนกระทั่งหมดสติและเลวร้ายที่สุดคือสามารถทำให้เป็นมะเร็ง ส่วนการสัมผัสนั้นถึงแม้จะเป็นอันตรายน้อยกว่าการสูดดมโดยตรงก็ไม่ได้แปลว่าท่านผู้ชมจะใช้มือเปล่าสัมผัสกาวในขณะที่ใช้นะ พิษของกาวมันซึมเข้าทางผิวหนังของเราได้ด้วย แล้วอย่างนี้จะทำยังไงคะ คนที่ต้องใช้กาวทุกวัน กาวยาง กาวร้อน กาวติดกระดาษไม่ยากครับ ขณะที่ใช้งาน COACH BANK แนะนำให้ท่านผู้ชมระวังสารระเหยที่ออกมาให้ดี อย่าไปสูดดมมาก ป้องกันได้ดีที่สุดเลยก็คือให้ใส่หน้ากาก N95 เอาไว้นะครับ หรือว่าละเอียดกว่า M95 ก็ได้ถ้าท่านผู้ชมมีครับ ของใช้สำนักงานก่อมะเร็งอย่างที่ 10 พรมและผ้าม่านอะไรนะ แล้วอย่างนี้ทุกที่มันจะเป็นหมดเลยหรือเปล่าครับพรมผ้าม่านเนี่ยถ้าเกิดมาใหม่ๆท่านผู้ชมจะรู้ว่า ผ้า ใหม่มันจะมีสารเคมีมาด้วยคนที่ตัดผ้าจะรู้ดีอันเนี้ยต้องระวังให้ดีเลยถ้าเกิดท่านผู้ชมได้พรมได้ผ้าม่านมาใหม่ก็ขอให้ตากลมตากแดดไว้สักพักหนึ่งก่อนสักอาทิตย์หนึ่งนะให้ลมโกรกท่านผู้ชมก็จะปลอดภัยมากขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งพรมกับผ้าม่านอย่างที่เรารู้กันเป็นที่ที่เก็บกลิ่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครที่สูบบุหรี่อยู่ใกล้พรมใกล้ม่านมันก็จะดูดซับกลิ่นบุหรี่และสารเคมีของบุหรี่เข้าไว้ แล้วอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้ว second hand smoking เป็นการสูบบุหรี่มือสองก็สามารถส่งผ่านจากพรมและม่านได้เช่นเดียวกันก็ขอให้ท่านผู้ชมพยายามดูให้ดีทำความสะอาดพรมและผ้าม่านเป็นประจำทุกๆ3เดือนทุกๆ6เดือนก็จะห่างไกลจากโรคมะเร็งแล้วครับสุดท้ายแล้ว11ของใช้สำนักงานก่อมะเร็งอย่างที่11ท่านผู้ชมอาจจะมีอยู่ในออฟฟิศคุณคือเครื่องเคลือบกระดาษ คุณผู้ชมเคยเห็นใช่ไหมครับว่าเวลาใส่ A4 เข้าไปพร้อมแผ่นพลาสติก เครื่องเคลือบมันจะออกความร้อนใส่ความร้อนแบบสุดๆเลยขั้นตอนการทำให้พลาสติกละลายตัวนี้แหละครับมันจะมีสารก่อมะเร็งแฝงอยู่เมื่อแผ่นพลาสติกทำปฏิกิริยาความร้อนท่านผู้ชมสังเกตดีจะพบว่ากลิ่นฉุนระเหยออกมาเจ้ากลิ่นฉุนนี่แหละครับเป็นสารก่อมะเร็งถ้าสูดดมเข้าไปในปริมาณมากๆหรือสูดดมติดต่อกันระยะเวลานานอีกแล้วทำให้คุณเป็นมะเร็งทางเดินหายใจได้แล้วก็มะเร็งเม็ดเลือดได้นะครับน่ากลัวที่สุดเลยใช่ไหมครับกับ 11 ของใช้สำนักงานก่อมะเร็งที่ COACH BANK ไม่อยากที่จะให้ท่านผู้ชมกลัวไปเกินเหตุเพราะว่าทุกอย่างสามารถหลีกเลี่ยงได้ COACH BANK ก็ให้เทคนิคการหลีกเลี่ยงแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมจะต้องใช้จะให้เคล็ดลับวิธีการดูแลตัวเองนะครับในออฟฟิศเพื่อให้ห่างไกลมะเร็งหน้ากากอนามัยอันนี้ต้องใส่ไว้เลยไม่ใช่แค่ป้องกันโรคติดต่ออย่างเดียวจะช่วยกรองสารเคมีสารระเหยที่เราไม่พึงประสงค์ด้วยวิธีที่ 2 เครื่องฟอกอากาศแบบพกพาท่านผู้ชมเคยเห็น COACH BANK ห้อยใช่ไหมครับอย่างที่ 3 ความใส่ใจถ้าท่านผู้ชมมีความใส่ใจในทุกๆสิ่งมีสติในทุกๆอย่างที่ทำไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินข้าวของเครื่องใช้ในสำนักงานรู้ว่าอะไรอันตรายก็เลี่ยงซะถ้าทำได้ทำให้เป็นนิสัยเพียงแค่นั้น COACH BANK ก็เชื่อว่าท่านผู้ชมชาวออฟฟิศทั้งหลายสาวออฟฟิศหนุ่มออฟฟิศก็สามารถทำงาน ในสำนักงานได้อย่างปลอดภัยมีความสุขครับ เรามาทวนกันอีกทีหนึ่ง11 ของใช้สำนักงานก่อมะเร็งอย่างที่ 1 กระดาษก๊อปปี้กระดาษคาร์บอน 2 ดินน้ำมัน 3 น้ำยาลดคำผิด 4 ผลิตภัณฑ์กลุ่มน้ำยาทำความสะอาด 5 น้ำยาเคลือบ 6 สเปรย์ปรับอากาศ 7 เครื่องถ่ายเอกสาร 8 หมึกในปากกา 9 กาว 10 ผ้าม่านและพรม 11 เครื่องเคลือบกระดาษ วิลเลียม บัตเลอร์ กวีชาวไอริชเคยกล่าวเอาไว้ว่าการศึกษาไม่ใช่เรื่องของการเติมน้ำใส่ถังหากแต่เป็นเรื่องของการจุดไฟการดูแลสุขภาพก็เช่นกันครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำซ้ำแต่เป็นเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบความรู้ดีๆที่ถูกต้องทันสมัยและเอาไปใช้ได้จริงอย่างนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และสั่นกระดิ่ง ให้ COACH BANK และทีมงานด้วยนะครับ สุดท้ายขอให้ท่านผู้ชมที่รักทุกคนสุขภาพแข็งแรงไกลโลกเป็นเศรษฐีความสุขกันในทุกๆวัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ